นี้เขียนปู่ฤาษีชื่อพระฤาษีกาฬสิทธิ์
ผืนเนี่ย น้าทำอะไรอยู่
ผ้าผืนนี้กำลังทำเทพนพเคราะห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะเนี่ยเทพนพเคราะห์ที่เกิดวันจันทร์ เป็นเทพเทวดาที่ทรงม้าเทวดานี่ก็ต้องถือดาบกับเขน ดาบกับเขน แล้วนี่พระฤาษีกาฬสิทธิ์พระฤาษีกาฬสิทธิ์
เนี่ยเขียนกันสดๆอย่างเงี้ยมันเป็นคือให้เด็กรุ่นหลังได้ดู ว่าจริงๆลายไทยเนี่ย มันไม่ได้ยาก ถ้าเราได้ศึกษา หาวิธี มันก็จะเป็นมรดกของชาติต่อไปแล้วถ้ามีเด็กเนี่ยเขากำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเขาสนใจเนี่ยน้าไก่ยินดีถ่ายทอดวิชาพวกนี้ไหม
ถ่ายทอดให้
ก็ดูได้ที่กะฉ่อนคลิปเด็ด ในนั้นมันจะมีวิธีการเขียนเลย เขียนหน้าลิง หน้ายักษ์ ตั้งแต่ขั้นต้นเลยใช่ไหม
ใช่ มีวิธีการขั้นตอนในการเขียน
ว่าเราจะขึ้นต้นหน้าได้ยังไง ขึ้นต้นโครงร่างได้ยังไง ลงลายยังไงในกะฉ่อนคลิปเด็ดเนี่ยผมลงไว้เป็นวิทยาทานเลยเป็นก็ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้
เรา
ว่าการเขียนลายแบบเนี้ย เขียนฤาษีเขียนลิงเขียนยักษ์เขียนเทพในตำนานพวกเนี้ยเขียนกันยังไง มันมีวิธีอยู่ผมทำเป็นอัลบั้มภาพไว้ ให้เยาวชนของชาติได้ศึกษาเนี่ยเห็นกันสดๆว่าการเขียนลายพวกนี้มันไม่ได้ยากให้มีความสนใจแล้วมีพื้นฐานก็ทำได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวถ้าหน้าเสือน่าจะสวยนะ
หน้าเสือจะสวย มีเขียนหน้าปู่ฤาษีเหมือนกันเขียนปู่ฤาษีกาฬสิทธิ์แล้วก็จะแปลงกายเป็นหน้าเสือ
เป็นปู่ฤาษีกาฬสิทธิ์ แต่คนละปราง
คนละปางละคราวนี้ก็ให้เห็นว่าท่านจะแปลงกายเป็นเสือแล้วเนี่ยหน้าเสือเห็นเป็นหัวเสือเนี่ยคือปู่กายสิทธิ์เนี่ยในเมื่อพอแปลงร่างเป็นเสือก็จะเป็นหน้าเสือ เป็นหน้าเสือเสร็จปุ๊บก็แปลงกลับไม่ได้ ฤาษีสามตนเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรักกัน
มีชื่ออะไรบ้าง
มีชื่อ ฤาษีปตาภา ฤาษีกาฬสิทธิ์ที่กำลังเขียนอยู่เนี่ยคือฤาษีกาฬสิทธิ์ แล้วก็ฤาษีอุตริฤาษีสองตนที่มีฤทธิ์เดชมากที่สุดก็คือฤาษีปตาภากับฤาษีกาฬสิทธิ์ เขาตกลงกันว่า ฤาษีกาฬสิทธิ์จะแปลงร่าง กลายเป็นเสือ หัวเสือเนี่ยจะแปลงร่างกลายเป็นเสือ ฤาษีปตาภาจะแปลงร่างกายเป็น เนื้อหรือกวาง เป็นหน้าเนื้อหน้ากวาง
เขาร้อนวิชา
ร้อนวิชาร้อนวิชา
จะลองของกัน
ลองของกันก็แปลงร่างแล้วก็ก่อนแปลงร่างนี่ก็ทำน้ำมนต์ไว้ของใครของมัน ก็ให้ฤาษีอุตริเนี่ย ว่า ถ้าแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าจะกลับร่างกลายเป็นฤาษีดังเดิมก็เอาน้ำมนต์ราดนะแต่ผลสุดท้ายฤาษีอุตริก็ไม่ยอมเอาน้ำมนต์ราดฤาษีทั้งสอง จึงทำให้ฤาษีกาลสิทธิ์กลายเป็น ฤาษีหน้าเสือ ฤาษีปตาภากลายเป็นฤาษีหน้ากวาง ทั้งสองก็มีความโกรธคือโกรธว่าไม่ยอมทำตามสัญญากันไว้
โดนแกล้งเพื่อนแกล้ง
โดนแกล้งก็เลยต้อง ใช้วิชาของเนี่ย มีทลิตมีอะไรเพื่อที่ จะสาป ให้เพื่อนฤาษีอีกคนหนึ่งคือฤาษีอุตริกลายเป็นฤาษีหน้าลิง เนี่ยก็เลยเป็นตำนานรีบเขียนให้ครบหมดเลยฤาษี108ตน กับเศียรฤาษี108เศียร เป็นตำราฤาษีโดยเฉพาะ
การเขียนลายไทยแบบเนี้ยมันเขียนยากไหม
ไม่ยากเพราะเดี๋ยวจะให้ดูเล่มหนึ่งที่ เด็กป.5 ป.4 ยังเขียนได้ต้องมีการฝึกฝนนิดหน่อย
แฟนเพจ ของชื่อกะฉ่อนคลิปเด็ด ในนั้นมันจะมีหลากหลายมีตั้งแต่การเขียนเริ่มต้นหัดเขียนลิง หัดเขียนยักษ์หัดเขียนฤาษี ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน จุดเริ่มต้นอย่างไรเขียนอย่างไร
สดให้ดูว่าวิธีการเขียนน่ะ มันมีในตำรานั่นไง นี่หน้าเสือ
คราวนี้อย่างนี้น้าอธิบายให้หน่อยว่าที่น้าเขียนฤาษีเนี่ย ขึ้นมาสองข้างเนี่ยข้างนี้ เนี่ยกับข้างเนี้ย เพื่อเป็นองค์ประกอบของอะไร
เพื่อเป็นองค์ประกอบของ หนุนดวง แล้วก็ทำให้มี แรงบันดาลใจหนุนดวงให้มีสมาธิมีอะไร
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเทวดาที่ขี่ม้าอยู่เนี่ย
แล้วก็มี เทวดาที่ขี่ม้าเนี่ยคือ
เป็นเทวดาประจำวันอะไร
เป็น วันจันทร์เป็นเทพนพเคราะห์
เป็นเทวดาประจำวันจันทร์
วันจันทร์เป็นเทวดาที่ใส่เครื่องอาภรณ์แล้วก็มีอาวุธ
คือแผ่นยันแผ่นเนี้ยเนี่ยแผ่นใหญ่ขนาดเนี้ย ที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะอธิบายให้ละเอียด
เป็น ก็มีประกอบไปด้วย พระประจำวันพระประจำวันของวันจันทร์เนี่ยตรงด้านเนี่ยก็จะมีปางห้ามญาติ แล้วก็มี ปางห้ามสมุทร
ปางห้ามสมุทร
ห้ามสมุทรกับห้ามญาติมีสององค์
แล้วองค์นี้คืออะไร
แล้วองค์นี้คือพระเกศเพราะพระเกศเนี่ย หนุนดวงของการจะเขียนก็จะต้องมีฤกษ์ของเขาฤกษ์ของแต่ละคนแต่ละคน
คือคนเจ้าของคนนี้เขาเกิด 15 ค่ำ
เจ้าของคนเนี่ย เกิด15 ค่ำ
ในตามดวงเขามีพระเกศคุ้ม
มีพระเกศคุ้มก็เราก็ต้องใส่พระเกศให้เขา
เมื่อมีพระเกศคุ้มเราก็ต้องใส่พระเกศให้เขา
ใช่ แล้วนอกจากใส่พระเกศแล้วเราจะต้องมีทานมีศีลมีทาน
แล้วข้างล่างที่ ข้างล่างนี้ เนี่ยเอาอะไรมาแบก
พวกบารมี อันนี้ครุฑก็เป็นการว่า ส่งพลังมหาอำนาจ เมื่อมีพระเกศหนุนแล้วเนี่ยจะต้องมีครุฑ คอยนำพาหนะของดาวของเทพนพเคราะห์วันจันทร์ไปด้วยก็คือฤาษี พรหมสิทธิ์ พรหมประสิทธิ์ ก็คือเป็นฤาษีชั้นพรหม ชั้นพรหมเนี่ยก็คือทำให้สติปัญญา พร้อมกับฤาษีนารอดเพื่อช่วยแบ่งเบา ความทุกข์
คือองค์ประกอบ ของผ้ายันผืนเนี้ย เพื่อหนุนดวง
เพื่อหนุนดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ขึ้น15 ค่ำ
ของคนที่เกิดวันจันทร์ ขึ้น 15 ค่ำ แล้วโดยรอบพวกนี้โดยรอบขอบพวกนี้ จะมีเขียนอะไรบ้าง
จะใส่คาถาอิติปิโส ทั้งหมดเลย
น้ามีที่เขียนเสร็จแล้วไหม นี่เป็นของคนวันอะไร
อันนี้เป็นของคนที่เกิดวันพฤหัส
เป็นของคนที่เกิดวันพฤหัส วันพฤหัสมีเทวดา
เป็น เทพนพเคราะห์
ขี่กวาง
เทวดาขี่กวางธงหอกถือหอกเป็นอาวุธ
แล้วพ
สีประจำวันกันสีประจำวันก็คือ
ระองค์นี้คืออะไร
พระปางสมาธิ
เป็นพระของคนประจำวันอะไร
วันพฤหัสหรือว่าวันพฤหัสสีนี่คือสีก็ต้องเป็นสีแสด
สีแสด
สีแสดสีประจำวันพฤหัส แล้วก็คนพยัญชนะเนี่ยเป็นคนของคนเกิดปีขาน
คนเกิดปีขาน
เพราะฉะนั้นต้องมีเสือมาช่วยหนุน
ก็ องค์ประกอบโดยเสือ
องค์ประกอบเสือ แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยเขามีฤาษี19 ตน
19 ตน
19 ตนเราก็ย่อให้ลงมามีทั้งหน้าฤาษีกับฤาษีก็จะมีหมดเนี่ยฤาษีหน้าเสือเนี่ยฤาษีกาฬสิทธิ์
แล้วพวกนี้นะพิมพ์ขึ้นมาหรือยังไง
เขียนมือสดๆเขียนมือสดๆ
เขียนมือสดๆเหรอไหนขอดูหน้าคนเขียนหน่อย
เขียนมือสดๆ
นี่ใช่ไหมชื่อไก่กุมารทองเนี่ย
ผมเนี่ยครับไก่กุมารทองผืนน้ำเต็มนี่ยาวประมาณ เมตร 20ถึงเกือบเมตร 30อ่ะประมาณเกือบเมตร 30มาเมตรประมาณเมตร 25กว้าง75
เราต้องการให้เด็กเยาวชนรุ่นหลัง ได้เห็นว่าการเขียนลายไทยเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้ยาก
ไม่ได้ ยากไม่ได้ยากเย็นเลย
มันไม่จำเป็นต้องไปศึกษาอะไรมาก เพียงแต่ว่าให้มีความสนใจ
ความสนใจขยัน
ซึ่งการเขียนอย่างเงี้ย จริงๆแล้ว คุณไก่กุมารทองเนี่ยเขาได้ ทำเป็นตำราขึ้นมาแล้วก็กะฉ่อน .com เนี่ย ได้เอามาลงในแฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ด
เรานำเสนอ
จะมีภาพเลยว่าการเขียนลายไทยเนี่ยจะเขียนลิงเขียนยักษ์เขียนฤาษีจะเริ่มต้นจากตรงไหน จุดใดเป็นจุดเริ่มต้นของการลากลายเส้นแล้วเขียนอย่างไรถึงออกมาเป็นแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ให้ติดตามได้ที่กะฉ่อนคลิปเด็ดในอัลบั้มรูป
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน.com